พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 วิทยาพัฒน์
ปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้อ 2 ข้าพเจ้าก็จะปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ยุติธรรมและเสียสละ
ไม่ปล่อยปละละเลยในความรับผิดชอบ ไม่ผัดวันประกันพรุ่งหรือทอดทิ้งงาน ขยันหมั่นเพียรทำการงานนั้นๆด้วยบ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย กำนันผู้ใหญ่บ้าน กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศให้ในวันที่ 10 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันปฏิบัติหน้าที่ และร่วมมือกันต่อสู้กับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2010 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านและครอบครัว
ภาคเจ้า พระองค์นั้น ที่ตรัสคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสเสวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา
อันตรายาปิวินาศสันตุอาเส
นี้ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ครับ นะ กำนัน นะ หรือผู้ใหญ่บ้านเป็นตัวแทนนะครับ ถวายพร้อมกันเลย นะ ถวายพร้อมกัน ยกไปให้ท่านประธานนะครับ นะ ช้าๆ แล้วเดี๋ยวหลวงพ่อนะครับ เจ้าคุณพระราชวรเมธาจารย์
Jitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke.
นายสายชล ภู่เฉลิมตระกูลนะครับ กำนันตำบลคลองควาย ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอสามโคกนะครับ วันนี้ก็ได้จัดพิธีนะครับ และก็จัดกิจกรรมนะครับ เนื่องในวันกำนันผู้ใหญ่บ้านครบรอบ 130 ปีนะครับ ช่วงเช้านี้ก็มีพิธีวางพวงมาลาที่พระบรมรูปรัชกาลที่ 5 นะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พิธีอ่านสารนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นพิธีสงฆ์นะครับ พิธีสงฆ์ก็มีพระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์จำนวน 9 รูปนะครับ ในวันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชวรเมธาจารย์นะครับ เจ้าคุณวัดโบสถ์นะครับ มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ให้ แล้วก็ได้รับความเมตตาจากท่านนายก พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ก็เป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ก็เพื่อน้อมรำลึกนะครับ ในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ แด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 5 ของเรานะครับ ซึ่งมีพระบรมราชโองการนะครับ ถือกำเนิดกำนันผู้ใหญ่บ้านในวันนี้ครบรอบ 130 ปีนะครับ ก็ได้บำเพ็ญกุศลเพื่อถวายแด่พระองค์ท่านครับ